สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ผู้ฟังทุกท่าน วันนี้โตมาจั่งสี้ ก็มีเรื่องราว เรื่องเล่าของคนมีฝันมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันอีกแล้วนะครับ ก่อนจะไปชม ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และอย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆ ได้ดู ได้รับชม ได้ฟังกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยครับ วันนี้เราขอเสนอตอนสังเวียนแห่งความหวัง ในสลัมที่ผู้คนต่างดิ้นรน มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรเลย นอกจากหมัดหนึ่งคู่ของเขากับหัวใจหนึ่งดวงอันเข้มแข็งและแข็งแกร่ง กับยายแก่ๆ ของเขาที่เชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเขาเสมอมา ในวันที่ที่ไม่มีแม้แต่ถนนให้วิ่ง ไม่มีไฟให้สว่าง ไม่มีใครเชื่อในหัวคำว่าความฝันของเขามันได้เกิดขึ้นมา ตัดมาที่สลัมแห่งหนึ่ง ณ ย่านชานเมือง ได้มีสองยายหลานเดินมาคู่กัน หลานชายแบกของพร้อมกับมียายตามมา นั่นคือยายคำและเพชร ยายคำเอ่ยขึ้น เหนื่อยไหมลูก เพชรยิ้มแห้งๆ ไม่เหนื่อยหรอกครับ ขอแค่ให้ยายอยู่กับผมไปนานๆ ก็พอแล้วครับ ไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ ไม่มีเงิน ไม่มีโอกาส แต่เขามีหัวใจที่เข้มแข็งและไม่ยอมแพ้ และเขาก็ยังมียายแก่ๆ หนึ่งคนที่เชื่อในตัวเขาว่าเด็กคนนี้มันต้องได้ดี เมื่อเขาช่วยยายยกของไปขายที่ตลาดนัดเสร็จ และช่วยกันเก็บของกลับบ้านแล้ว เขาก็ได้แต่งตัวเดินทาง ด้วยการเดินไปโรงเรียนระยะทางไปกลับจากบ้านสู่โรงเรียน 8 กิโลในทุกเช้า เขาทำแบบนี้ทุกวันทุกวัน เมื่อถึงโรงเรียน เขากลับถูกเด็กโตกลั่นแกล้งเขาต่อหน้าคนเยอะ เขาอับอาย แต่เขามีพละกำลังสู้ไม่ได้ เขาจึงต้องจำใจยอมไป และเขาก็ถูกกลั่นแกล้งเป็นประจำ แต่เขาก็เก็บมันไว้ในใจ เพราะเขามุ่งมั่นที่อยากจะทำตามความฝัน เขาไม่ได้อยากจะเป็นนักเลง เมื่อความจนกลายเป็นรอยแผล ความเจ็บจึงต้องกลายเป็นพลัง เมื่อเพชรกลับจากโรงเรียน เขาก็ได้ไปซ้อมต่อยถุงทรายเก่าๆใต้สะพานลอยที่เขาได้เก็บมา เพชรคิดในใจ ถ้าหมัดนี้แรงพอ บางทีผมอาจจะต่อยพวกมันให้พ้นจากชีวิตแบบนี้ไปสักที หลังจากนั้นเขาก็กระหน่ำต่อยใส่กระสอบทรายด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ตัวเปียกปอนไปด้วยเหงื่อไคลตามร่างกาย จนเขาเหนื่อย เขาก็ได้นั่งพัก และแล้วก็มีบุคคลหนึ่งเดินเข้ามา ไอ้หนู ใครสอนให้แกต่อยแบบนั้นวะ เพชร ไม่มีใครครับ ผมแค่ลองทำดู ครูหนึ่งเขาได้แอบดูเพชรมาสักพักหนึ่งแล้ว ครูหนึ่งได้กล่าวขึ้นกับเพชร มาฝึกกับลุงไหม ลุงจะปั้นเอ็งให้เป็นนักมวย ถ้าใจเอ็งมันสู้พอ เพชร ครับ ผมสู้ครับ ผมอยากให้ยายสบาย ผมอยากจะต่อยมวย เพราะผมเห็นนักมวยมีเงิน ผมอยากออกจากสลัมนี้ไปสักทีครับ เออ ดี ข้าชอบ ข้าชอบคนมีความมุ่งมั่นแบบเอ็ง ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ตอนเย็นเอ็งไปฝึกซ้อมกับข้าที่ค่ายมวย ข้าจะรอเอ็ง อย่าสายล่ะ พรุ่งนี้เจอกัน ว่าแต่เอ็งชื่ออะไรวะ ผมชื่อเพชรครับ ข้าน่ะฝึกหนักนะ เอ็งอะไหวหรือเปล่าวะไอ้เพชร เพชร ผมไหวครับ ผมพร้อม ผมไม่กลัวเหนื่อย เออ ข้าลืมบอกเอ็งไป ข้าชื่อครูหนึ่ง ข้าไปก่อนละ แล้วเจอกัน ไอ้เพชร ศิษย์ของข้า เพชรกลับบ้านมาด้วยความดีใจ เขารีบวิ่งไปบอกกับยายของเขา ยายครับ ผมได้ครูที่จะสอนผมต่อยมวยแล้วนะครับยาย ยาย ตั้งใจนะลูก เขาสอนให้เรา เราก็ตั้งใจ ถ้าเราตั้งใจสักวันมันจะเป็นของเราลูก เพชร ครับยาย ผมจะทำให้เต็มที่ ผมไปอาบน้ำกินข้าวพักผ่อนก่อนนะครับยาย เออ ไปเถอะลูก ณ วันถัดไป ยามเย็น หลังเขาทำกิจวัตรของเขาต่างๆ เสร็จ ณ ค่ายมวยเก่าๆ เสียงกระโดดเชือกกระทบพื้น เสียงหอบลมหายใจของเขา เพชรใส่เสื้อยืดเก่าๆ เปียกเหงื่อ กำลังกระโดดเชือกอย่างตั้งใจมุ่งมั่น ครูหนึ่งยืนดูเงียบๆ พร้อมตะโกน หยุด หยุดก่อน เพชรหยุดกระโดดพร้อมหอบเหนื่อย ทำไมครับครู ผมผิดตรงไหน ครูหนึ่งเดินเข้ามา เอามือทาบอกเพชร ไม่ผิด แต่ไม่ใช่แค่ออกแรงให้เหนื่อย เอ็งต้องรู้จักที่จะควบคุมลมหายใจและจิตใจของเอ็งด้วย เพชรพยักหน้าเงียบ พร้อมตอบ ครับ ครูหนึ่ง นักมวยที่ดีไม่ใช่แค่คนที่ต่อยแรง แต่ต้องคิดให้ไว ใจต้องกล้า และนิ่งให้เป็น เอ็งจงจำไว้ ไอ้เพชร ต่อมา เอ็งไปต่อยกระสอบ เพชรต่อยด้วยความสะเปะสะปะ ครูหนึ่ง เอาใหม่ เริ่มจากที่ข้าบอก ขวาต่อยตรงไป ซ้ายฮุก ถอยมา ป้องกัน เอาใหม่ ทำอย่างนี้ซ้ำไปจนกว่าข้าจะพอใจ ครูหนึ่งพูดต่อ เวลาชีวิตไล่ต้อนแกจนมุม อย่าเดินถอย แต่ให้ตั้งการ์ดไว้แล้วสวนกลับด้วยศรัทธา เข้าใจไหม เพชร ศรัทธาในอะไรครับ ครูหนึ่งยิ้ม ศรัทธาในตัวเองไงเพชร เพราะถ้าแกยังไม่เชื่อในตัวเอง แล้วใครมันจะเชื่อในเอ็งวะ เพชรนิ่งพร้อมน้ำตาปริ่มเล็กน้อย เพชรได้ซ้อมและเจอบททดสอบต่างๆ ที่ฝึกและสอนโดยครูหนึ่ง ที่หมั่นฝึกซ้อมและปรับปรุงแก้ไขพัฒนาจุดด้อยและจุดเด่นของเขา ซ้อมอย่างนั้นเป็นเวลา 3 เดือนเต็ม จนเขาได้มีรายการชก ไอ้เพชร มึงจะมีรายการชกแล้วนะ ครูหนึ่งกล่าว ไอ้เพชร จริงเหรอครับครู เมื่อไหร่ครับ อีก 3 วัน เอ็งจงเตรียมตัวให้ดี ครับ ครูหนึ่ง ตัดมาที่วันแข่ง ณ สนามมวยเล็กๆ แห่งหนึ่ง หลังซ้อมหนักมาหลายเดือน หมัดของเขาเริ่มมีน้ำหนัก หัวใจของเขาเริ่มแน่วแน่ แต่โลกใบนี้แม่งยังไม่หยุดทดสอบว่ะ ต่อมาแบงค์เพื่อนในสลัมของเขามายื่นเงินก้อนโตให้เพชร เอาเพชร เอานี่ไปเถอะเพชร ต่อยมวยมันรวยช้า รวยไม่ทันหรอก ไปกับพวกกู มึงรวยทันใจแน่นอน เพชร ไม่ว่าจะให้เงินเท่าไหร่ ฉันจะไม่ขายหัวใจให้ยา ตัดมาที่การชก เสียงกรรมการ ยก 3 แล้วครับ เพชรต่อยมาจนยก 3 เขาคิดในหัว ผมจะชนะเพื่อยาย เพื่อชีวิตที่พวกเรารอคอย เพื่อทุกอย่าง ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด เพชรถูกคู่ต่อสู้ชกจนล้มลง กรรมการนับถึง 7 แต่เขาก็ยังแสดงความมุ่งมั่น พร้อมจะลุกขึ้นมาต่อสู้ต่อ ครับ ผมไหวครับ ชก ผู้บรรยายในเวที ไอ้เด็กหนุ่มจากสลัมคนนี้ มันมาสู้ได้อย่างเหลือเชื่อเลยครับท่านผู้ชม จากนั้นมันก็ลุกขึ้นมาต่อ แล้วซัดหมัดตรง ฮุกขวา แล้วก็โดดเตะก้านคอคู่แข่ง หลับคาที่ ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ใดๆ กรรมการสั่งยุติการชก ไอ้เพชร เด็กจากสลัม ชนะครับ หลังชกเสร็จได้มีนักข่าวมาสัมภาษณ์เขา นักข่าว คุณรู้สึกยังไงครับที่กลายเป็นแชมป์ของประเทศไทย เพชร ผมไม่ได้ต่อยแค่เพื่อชนะ แต่ผมต่อยเพื่อชีวิต ต่อยเพื่อยาย และต่อยเพื่อบอกกับโลกว่า ไอ้เด็กสลัมอย่างผมก็เป็นคนมีศักดิ์ศรีเหมือนกัน ยายเดินเอาพวงมาลัยมาให้เพชร ยายคำ ยายภูมิใจในตัวเองนะลูก จากนั้นเพชรก็ครองแชมป์ประเทศไทย และได้เชิญไปชกรายการต่างๆ มีรายได้สามารถเลี้ยงดูตัวเองและยาย และสร้างชื่อเสียงให้กับค่ายโด่งดัง จนครูหนึ่งก็มีรายได้เพิ่มไปด้วย เขาพายายออกจากสลัม และสัญญากับตัวเอง เขาจะมุ่งมั่นพัฒนาต่อไป และก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่องราวของเจ้าเพชร คนมีฝัน เขาก็ต้องสู้เพื่อให้ไปถึงฝัน เช่นกันทุกคนก็สามารถเป็นไอ้เพชรได้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ